เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขวนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก่อสมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอ่ย กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยอานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทานตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิดคติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอหัวข้อเรื่อง เกิดมามีคู่แล้วแต่คู่นั้นนอกใจ แบบนี้ให้เรียกว่าอะไร ท่านผู้ฟังครับ คงจะมีหลายๆท่านที่สงสัยว่าทำไมถึงลืมรักเก่าไม่ได้สักที สำหรับท่านที่มีคู่แล้วคู่ของตนนั้นนอกใจไปมีคนอื่น แบบนี้ท่านก็เรียกว่าเศษกรรมอย่างหนึ่งครับ เพราะหากภพชาตินี้เรามีแต่ความรักความซื่อสัตย์ไม่เคยนอกใจไม่เคยผิดศีล นั่นก็หมายความว่าอดีตชาติของเราก็เคยทิ้งขว้างผู้อื่นเคยนอกใจคนอื่น เคยประพฤติผิดในข้อกาเมมาก่อนครับ ท่านผู้ฟังครับกรรมและผลของกรรมฟ้องเหตุเสมอ ทำกรรมใดไว้ก็ย่อมได้รับผลกรรมเช่นนั้นเสมอ กรรมที่เราอาจจะเคยทำในเวลาอันเนิ่นนานแห่งสังสารวัฏนั้น กำลังถึงเวลาที่จะมาส่งผลให้เราต้องเสวยผลอันเผ็ดร้อนเหมือนที่เคยกระทำไว้ในอดีต การที่สามีหรือภรรยาไปมีคนอื่นก็เพราะเขามีกิเลสใช้ให้กระทำด้วยความเพลิดเพลิน เขากำลังถูกกิเลสที่มีกำลังผลักไสให้กระทำ เมื่อถูกกิเลสครอบงำแล้ว ก็เป็นการยากเหลือเกินที่จะรอดพ้นจากความเป็นทาสของกิเลส เขาก็จะก้มหน้าก้มตาทำกรรมที่ไม่ดีอย่างเพลิดเพลิน เสมือนกับอร็ดอร่อยในรสชาตินั้น และยิ่งถ้าหากคนคนนั้นไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องเหตุผลของกรรม อำนาจของกิเลสก็จะพาให้เขาเวียนวนไม่รู้จักจบสิ้น ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราเข้าใจสัจธรรมความจริงของกฎแห่งกรรมแล้ว ก็อย่าได้ไปโทษเขา เพราะยิ่งโทษเขา ใจของเราก็จะยิ่งเจ็บปวด และจะยิ่งกดดันตนเองให้เกิดความเศร้าหมอง เป็นการสร้างบาปอกุศลใหม่โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องหยุดผูกใจเจ็บแค้น ปลงและปล่อยวาง ใครทำกรรมใดไว้แล้ว ก็จะต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นตอบแทนอย่างแน่นอน ผลแห่งกรรมนั้นให้ผลข้ามภพข้ามชาติ ไม่ช้าก็เร็ว หากกรรมนั้นยังไม่ให้ผล กรรมก็ยังไม่จบสิ้น ถึงแม้ว่าเราจะเลิกผูกเวรแล้ว เขาก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น ฉะนั้นแล้วเราก็หันกลับมาดูใจตนเองดีกว่า เพราะเราไปเปลี่ยนอำนาจกรรมของคนอื่นไม่ได้ แต่เราย่อมเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ถึงแม้ว่าจะลืมไม่ได้ แต่เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ หยุดคาดหวัง แล้วหันกลับมารักตนเอง รักครอบครัว เริ่มต้นทำสิ่งดีๆ ด้วยการคิด พูด และทำความดี เมื่อใดที่เราทำได้ สิ่งดีๆ ก็จะให้ผล นำความสุขสงบมาเยือนจิตใจ ก็ให้มันสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเขาผู้นั้น อโหสิกรรม และขอขมากรรมเก่าที่เราเคยกระทำเอาไว้ แล้วชีวิตก็จะดีขึ้น เวลาอาจไม่ได้ช่วยให้ลืมได้ช้าหรือเร็ว แต่ใจที่ปล่อยวางได้ต่างหากที่จะทำให้เรามีความสุขได้ในทันทีครับ ท่านผู้ฟังครับ หากเราจะเลือกคู่ชีวิต ให้มีความมั่นคงนั้น ก็ขอให้เลือกคนที่มีศีลธรรมเสมอกับเรามาเป็นคู่ครองครับ ในเวลาที่จะเลือกใครสักคนมาเป็นคู่ครอง ก็ไม่ควรที่จะรีบร้อน เพียงได้เห็นหน้าตาแล้วเกิดถูกอกถูกใจ ก็อย่าได้พึงด่วนตัดสินใจอยู่ร่วมกันเลย ให้ใช้เวลาทำความรู้จักกันก่อน ให้รู้ถึงแก่นแท้เสียก่อน อย่ารู้เพียงผิวเผิน ต้องศึกษาให้รู้ถึงแก่นแท้ ให้รู้ถึงนิสัยว่าดีจริงหรือไม่ มีศีลทั้งห้าข้อหรือไม่ ถ้ามีก็ถือว่าเป็นคนดี น่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ท่านผู้ฟังครับ ถ้าจะให้เลือกระหว่างคนที่ร่ำรวยแต่ไม่มีศีลธรรม กับคนที่มีศีลธรรมแต่ไม่ร่ำรวย ก็ขอให้เลือกคนที่มีศีลธรรมน่าจะดีกว่า จะไม่ผิดหวัง จะไม่เสียใจ เพราะถ้าเลือกคนที่ร่ำรวยแต่ไม่มีศีลธรรม ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เขาก็อาจที่จะไปมีใหม่ เพราะเขามีเงินทอง เขาต้องการหาใหม่เมื่อไรก็หาได้ จึงต้องใช้ปัญญาวิเคราะห์ศึกษา จะมีปัญญาได้ก็ต้องมีศีล มีสมาธิ มีทาน เป็นผู้ให้การสนับสนุน เราจึงจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน ต้องทำบุญทำทาน ต้องรักษาศีล ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ เจริญปัญญา เวลาที่ต้องการอะไรก็ต้องใช้เหตุ ใช้ผล คอยถามตัวเองว่าสิ่งที่เราอยากได้นั้นเป็นสิ่งที่ดีจริงหรือไม่ ในเวลาที่เราไปซื้อของ เช่นผลไม้ เราก็ยังเลือกกันเลยว่าผลไม้สดหรือเน่า ไม่ซื้อมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าชั้นใด เวลาที่เราจะเลือกใครมาเป็นคู่ครอง ก็ต้องพิถีพิถัน จะต้องเลือกให้ดีเสียก่อน การที่จะเลือกได้ดีก็ต้องมีปัญญา แล้วจะรู้จักแยกแยะว่าคนดีเป็นอย่างไร คนที่ไม่ดีเป็นอย่างไร เมื่อเราเลือกด้วยปัญญาแล้ว เราก็จะได้คนดีมาเป็นคู่ครอง มาเป็นเพื่อน ชีวิตก็จะมีแต่ความสุขครับ ท่านผู้ฟังครับ เพราะการที่เราเลือกคบแต่คนที่ดี คนดีนี้จะไม่สร้างความทุกข์ให้กับใคร ถ้าได้แต่คนไม่ดีมาเป็นเพื่อน มาเป็นคู่ครอง ก็จะมีแต่ความช้ำอกช้ำใจไปตลอด เพราะคนที่ไม่ดีย่อมไม่คำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น จะเป็นคนเห็นแก่ตัว อยากทำอะไรก็ทำ โดยที่เขาจะไม่สนใจว่าจะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับผู้อื่นหรือไม่ แต่คนที่ดีมีศีลธรรม ก็จะคิดอยู่เสมอว่าการกระทำทางกาย วาจา จะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นหรือไม่ ถ้าสร้างเขาก็จะไม่ทำ จะไม่ทำลายชีวิตของผู้อื่น จะไม่อยากได้ จะไม่เอาทรัพย์ของผู้อื่น จะไม่ยุ่งกับสามีภรรยาของผู้อื่น จะไม่โกหกหลอกลวง จะไม่เสพสุรายาเมา เมื่อไม่ทำสิ่งเหล่านี้แล้ว จะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นได้อย่างไร จึงเป็นคนที่น่าชื่นชมยินดี มีแต่คนที่อยากจะคบค้าสมาคมด้วย เพราะมีความสุขใจ มีความปลอดภัยนั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ จิตของเราก็จะมีความผ่องใส จิตก็จะมีพลังในฝ่ายดีมาก ทุกย่างก้าวของชีวิตก็จะพบแต่ความสุขความเจริญ จิตนั้นเป็นผู้บันทึกกรรมทุกกรรมเอาไว้ ไม่ว่าเราจะเคยเกิดเป็นอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเคยทำอะไรมาก็ตาม จิตนี้ก็ได้ทำหน้าที่จดบันทึกเอาไว้ทั้งหมด จึงไม่น่าแปลกใจที่หลายๆคน สามารถที่จะเรียนรู้ธรรมะได้อย่างรวดเร็ว เพราะครั้งหนึ่งในภพหนึ่ง หรืออาจจะหลายภพ ต้องเป็นผู้ที่เคยปฏิบัติธรรมเรียนรู้มาก่อน มีเชื้อเดิมอยู่แล้ว เมื่อมีกรรมใหม่มากระตุ้น ความทรงจำเดิมก็ออกมา จึงไม่น่าแปลกใจ ที่บางคนทำการค้าขายแล้วเจริญรุ่งเรือง ก็เพราะเชื่อได้ว่าครั้งหนึ่งเขาก็ต้องเคยทำการค้าขายมาก่อน จึงรู้ลู่ทางต่างๆ ยกตัวอย่างเหมือนดังคนที่เคยเดินทางไปในเส้นทางนั้นซ้ำๆเป็นเวลานาน เมื่อว่าจะย้ายถิ่นฐานไปไกล ก็คือเปลี่ยนภพเปลี่ยนร่าง เมื่อได้กลับมาอีกครั้งก็จึงไม่หลงทาง จึงไม่น่าแปลกใจที่หลายๆคนกลัวอะไรโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งหนู งู หรือที่อาจจะดูพิลึก เช่น กลัวไม้กวาด กลัวอะไรที่ดูเหมือนไม่น่ากลัว เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะต้องเคยมีกรรมผูกพันกับสิ่งนั้นๆมาก่อน เมื่อเห็นจึงระลึกได้และเกิดความหวาดกลัว เช่นชาติหนึ่งต้องเคยเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ โดนหนู งูไล่จับกิน หรืออาจจะเคยได้รับความเจ็บปวดด้วยไม้กวาดนั้น ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจที่มีคนระลึกชาติได้ จำพ่อแม่พี่น้องเหตุการณ์ต่างๆได้แบบเหลือเชื่อ ในชาติภพปัจจุบันเป็นจิตใหม่ที่ผุดขึ้นมา ความทรงจำเดิมๆที่สะสมมาหลายภพหลายชาติ ก็ไม่ได้หายไปไหน ก็ยังคงอยู่ ครูบาอาจารย์หลายๆท่านจึงได้เมตตาสอนอยู่เสมอว่า เมื่อเราได้เกิดมาเป็นคนในชาตินี้ เป็นโอกาสทอง เพราะต้องเป็นผู้มีบุญมาก เพราะถ้ามีบุญน้อย คงยังเป็นสัมภเวสีอยู่ในภพรอเกิด หรือเกิดมาแล้วก็ต้องเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือยังอยู่ในนรกชดใช้กรรม หรือแม้แต่ยังคงเป็นเทวดารอมาจุติอีกครั้ง เพื่อจะได้มีโอกาสสร้างบุญด้วยตัวเอง ท่านผู้ฟังครับ เรามีโอกาสได้มาเป็นมนุษย์ ก็เพื่อสร้างบุญกุศล ที่แม้แต่เทวดาก็ยังสร้างบุญไม่ได้เท่าเรา เกิดมาเราก็ต้องพัฒนาตนเอง และแก้ไขในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดในกรรมต่างๆมาก่อน ครูบาอาจารย์หลายๆท่านจึงได้เมตตาพยายามสอนให้ฝึกจิต พยายามบอกวิธีการต่างๆ ที่ทำให้จิตมีกำลังในฝ่ายดีมากที่สุด ก็เพื่อจะดึงเอาคุณงามความดี บุญบารมีที่เราเคยทำมา และมารวมกับชาตินี้ที่เราเพียรทำความดี ทำบุญกุศลตลอดเวลา บุญนั้นก็คืออาหารแห่งจิต เมื่อจิตนั้นมีกำลังฝ่ายดีมาก ชีวิตก็จะดี เพราะจะคิดจะทำอะไร จะหยิบจับอะไร เราก็จะทรงแต่คุณงามความดี ความถูกต้อง ไม่กระทำอะไรที่ชั่วช้าเป็นบาป ท่านผู้ฟังครับ การสวดมนต์เจริญภาวนานั้น ก็เป็นสิ่งที่ควรทำเป็นประจำ เพื่อให้จิตนั้นผ่องใสมีกำลัง เป็นการสร้างบุญที่ไม่สิ้นเปลือง แต่ได้บุญมาก หากจิตอ่อนล้าไม่มีกำลัง ก็พยายามตั้งจิตระลึกถึงคุณพระพุทธองค์ พระพุทธรูป หรือครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ พลังแห่งบุญของทุกพระองค์ก็จะช่วยท่านได้ มันฝึกจิตให้มีความแนบสนิทแบบนี้เป็นการดีมาก สำหรับบางท่านก็อาจที่จะต้องใช้เวลาสักหน่อย เพราะจิตอาจจะเศร้าหมองขุ่นมัว บางท่านก็ทำได้เร็ว ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน มีจิตใจที่ดี มีจิตใจที่ผ่องใส ทำดีต้องได้ดี ก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ ท่านผู้ฟังครับ และอีกเช่นเคย ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้น ผมก็มีเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ หลักการในการดำเนินชีวิต ข้อคิดคติเตือนใจ มานำเสนอท่านผู้ฟังก่อนที่เราจะจากกันไปอีกเช่นเคยครับ วันนี้กับหัวข้อเรื่อง คนเราทุกข์เหมือนกัน ต่างกันแค่วิธีคิด ท่านผู้ฟังครับ โปรดสังเกตให้ดีๆว่าสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ใจในแต่ละวันไม่ใช่การกระทำของคนอื่น แต่มันคือความคิดของเราเอง ที่ยังนำมาคิดปรุงแต่งต่อ เพราะฉะนั้นแล้วในแต่ละวันก็จงทำชีวิตให้ดีขึ้น เพราะในแต่ละวันชีวิตของเราก็กำลังสั้นลงเรื่อยๆ ท่านผู้ฟังครับ การที่อยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การหยุดทำในเรื่องที่สำคัญ แต่มันคือการหยุดทุกข์ไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญต่างหาก การวิจารณ์คนอื่นในทุกวันไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้น แต่การวิจารณ์ตัวเองทุกวันจะทำให้เราพัฒนาขึ้น ท่านผู้ฟังครับ การแก้กรรมที่ดีที่สุดนั้น ก็คือการแก้ไขความคิดคำพูดและการกระทำของตนเอง การที่เราหัดที่จะฝึกจิตใจของตนเอง อาจจะไม่ได้ทำให้เราพ้นจากทุกข์ได้เดียวนั้น แต่มันจะทำให้เรานั้นเป็นทุกข์น้อยลง หัดที่จะปล่อยได้เร็วมากแค่ไหน ก็จะสุขเร็วมากเท่านั้น สุขได้เร็วมากแค่ไหน ก็จะส่งผลดีต่อเรามากเท่านั้น ขอให้จำเอาไว้ว่า ความทุกข์และปัญหาทั้งหมดทั้งมวล ไม่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เพื่อทำให้เรายอมแพ้ แต่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เพื่อทำให้เราได้เรียนรู้ และต้องขอบคุณคนที่ทำไม่ดีที่ช่วยเป็นตัวอย่างว่าอะไรไม่ควรทำ คนที่จะมีชีวิตรอดอยู่ได้ทุกสถานการณ์นั้น ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด หรือฉลาดที่สุด แต่เป็นคนที่รู้จักปล่อยวาง และปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้ดีต่างหาก ชีวิตสอนให้รู้จักความไม่แน่นอนของชีวิต ชีวิตสอนให้รู้ว่ามีความสุขก็ต้องมีความทุกข์ ก็ขอให้มีสติกับสิ่งที่ทำ อยู่กับปัจจุบันที่สอนให้รู้จักรอ เพราะไม่มีอะไรได้ดังใจเราทุกอย่างครับ ก็จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมดที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ในหลักการของการดำเนินชีวิต หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและคนรอบข้างไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ